สวัสดีค่ะพ้อกันกับช่องยายมง มื้อนี้สิมาผัดหมูผัดกุ้ง ใส่ดอกหอมค่ะ วัตถุดิบที่เตรียมไว้ก็มี อันนี้หมูหั่นเป็นชิ้นแล้วค่ะ กับกุ้งแกะเปลือกเรียบร้อย นี่คือดอกหอมค่ะ ต้นดอกหอม กับใบขึ้นฉ่าย กระเทียม มะเขือเทศ แล้วก็พริกค่ะ วัตถุดิบก็มีบ่หลายอย่างค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุง น้ำมันลงไปค่ะ กระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม
ไปคุยกับไปใช่ ที่มันก็ตีที่
หมูลงไปเลยค่ะ กระเทียมเหลือง หมูลงไปผัดเลย หมูสุกปรุงเครื่องด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย ผงชูรส เหยาะน้ำลงใส่นิดหน่อยค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาเล็กน้อย เกลือลงไปค่ะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ เอาต้นดอกหอมลงไปเลยค่ะ พริกหั่นซอยลงไปเลยค่ะ ชิมเบิ่งรส เติมซอสปรุงรสลงนิดหน่อยค่ะ กระใบขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อ ผัดหมูใส่ดอกหอม ผัดหมูกับกุ้งใส่ดอกหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกินได้เลยค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า คลิปนี้ยายมงขอสวัสดีค่ะ